สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้แสงทองผ้าใบกันสาดของเราพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันที่เมืองท่องเที่ยวหัวหินค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ rooftop ของร้านอาหารช้อนไทย at Sunshine Hill ค่ะ ผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ของเรานะคะ ตัวนี้เป็นหลังคาเปิดปิดได้ IPergo PVC Retractable Roof ค่ะ ผลิตภัณฑ์ IPergo ตัวนี้เป็นหลังคาเปิดปิดได้ในระบบราง โครงสร้างผลิตจากอลูมิเนียมเกรดคุณภาพจากยุโรป รูปแบบการติดตั้งมีให้เลือกหลากหลายค่ะ ตอบโจทย์การดีไซน์ในทุกสถานที่ได้อย่างดี อีกทั้งยังเป็นระบบสั่งการด้วยมอเตอร์ Remote Control ให้คุณลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งโครงสร้างที่บุ๋มพามาชมในวันนี้นะคะ เป็นระบบ Freestanding Wall Mount ค่ะ โดยมีขนาดกว้าง สิบสอง เมตร คูณ ห้า เมตร แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ซึ่งการประกอบและการจัดวางโครงสร้างให้แข็งแรง จะแบ่งเป็น สาม ช่วง ช่วงละ สี่ เมตร มีเสาด้านหน้า สี่ เสา และยึดติดกับโครงสร้างตัวอาคารเดิมของคุณลูกค้าอย่างมั่นคง ในชิ้นงานของหลังคา IPergo ตัวนี้นะคะ จะเป็นงานผ้าใบ PVC Block Out เกรดพรีเมียม จึงป้องกันแดดและฝนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมถึงมีไฟ แอล อี ดี เพิ่มแสงให้สวยงามลงตัวมากยิ่งขึ้นในการใช้งานช่วงเวลากลางคืนค่ะ IPergo ตัวนี้จึงเหมาะที่จะติดตั้ง Outdoor ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับ rooftop ที่มีแดดร้อนจัดเหมือนที่บุ๋มยืนอยู่ในช่วงกลางวันแบบนี้นะคะ เมื่อติดตั้งตัวหลังคา IPergo PVC Retractable Roof เข้าไปนะคะ ก็สามารถทำให้คุณผู้ชมได้ใช้งานพื้นที่นี้ได้ตลอดทั้งวันค่ะ อีกทางท่านใดที่ต้องการการติดตั้งในพื้นที่ Commercial Area แบบนี้ ให้เป็น rooftop เก๋ๆ หรือร้านอาหารบาร์ต่างๆ ในชั้นระเบียงหรือดาดฟ้าแบบนี้ ช่วงกลางคืนก็สามารถเปิดชมบรรยากาศท้องฟ้าได้ เป็นการตกแต่งร้านหรือสถานที่ของคุณลูกค้าได้อย่างสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่สำคัญคือไม่ต้องลงโครงสร้างหนัก ให้เป็นภาระกับโครงสร้างตึกเดิม แถมยังสามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ IPergo PVC Retractable Roof แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทีมงานแสงทองผ้าใบกันสาดของเราในทุกช่องทางการติดต่อค่ะ ค่ะ และสำหรับครั้งหน้าทีมงานแสงทองผ้าใบกันสาดของเราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมผลงานที่ไหนกันนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ